สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ด้านหลังของอาจารย์ yasothara นี่คือปราสาทตาแกวนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเราเพิ่งเดินออกมาจากปราสาทตาแกวนะคะ พิชิตปราสาทตาแกวนะคะ สูงดังกระตึก10ชั้นเลยนะคะ แต่ว่าเป็นการทำบันไดที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กๆนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นก็เลยได้เข้าไปขึ้นไปนมัสการสักการะบูชาในองค์พระศิวะเจ้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปราสาทนะคะที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ เพื่ออุทิศแด่องค์พระศิวะมหาเทพนะคะ แล้วก็เราได้เห็นศิวลึงนะคะ โคนนทินะคะ แล้วก็รูปเคารพต่างๆนะคะ เป็นปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นในยุคสมัยของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ แต่ยังไม่ได้ประกอบเป็นลวดลายเพียงสร้างขึ้นมาก่อนเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้ลงลวดลายก็ได้ถูกทิ้งร้างไปนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าในยุคผลัดเปลี่ยนอำนาจหรือการขึ้นครองราชย์หรือการมีการรบทัพจับศึกหรือมีความไม่ปลอดภัยในบ้านเมืองอย่างใด แต่ทำให้เราได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เคยเป็นสถานที่ที่เคยถูกสร้างขึ้นมาด้วยจำนวนมนุษย์ที่มหาศาลนะคะ ด้วยโคช้างม้านะคะ แล้วก็มีความเชื่อพิธีกรรมที่ต้องการสร้างถวายต่อองค์พระศิวะมหาเทพ หรือคติศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ